สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวาดผีน้อยนี่กันค่ะ วาดง่ายมากเลย ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น พร้อมแล้วมาดูสิ่งที่ต้องมีและตามด้วยวิธีวาดกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะก็คือกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่น มีดินสอ แล้วก็ marker นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะใช้ดินสอร่างก่อนก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ marker วาดเลยแล้วกัน เพราะว่าวิธีนั้นง่ายมากจริงๆค่ะ ขั้นแรกเราจะวาดส่วนตัวของเจ้าผีก่อน แบบนี้นะคะ จะวาดเป็นวงกลมแล้วก็ตรงปลาย จะเป็นแบบนี้ ตามด้วยลูกตาสองข้างเป็นวงกลมนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยปาก แล้วก็แขนสองข้าง เสร็จแล้วค่ะเจ้าผีน้อยของเรา ต่อไปเราก็จะเขียนข้อความว่าบูแล้วกัน ที่เหลือก็จะระบายฝนในลูกตานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าผีน้อยของเราง่ายไหมเอ่ย ไอเดียวันนี้สามารถนำไปสอนให้เด็กๆวาดภาพหรือจะใช้เป็นไอเดียทำการ์ดเชิญมางานปาร์ตี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นไงบ้างคะชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ